ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Work Young by Reeracoen Thailand ครับ วันนี้ครับ EP ของเราก็จะเป็นเรื่องง่ายๆเบาๆ มาพูดคุยกันแล้วก็ได้รับเกียรติจากนุกด้วย
สวัสดีครับผมนุกนะครับเป็น BD ของทาง Reeracoen ครับผม
เรื่องราวของวันนี้ที่เราจะมาชวนนุกพูดคุยแล้วก็ให้กับคุณผู้ฟังฟังไปพร้อมๆกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของเพลงครับนุกเคยเชื่อไหมครับว่าเพลงเนี่ยส่งผลต่อความ
อ่า
Productive เรายังไงบ้าง
ถ้าเป็นในส่วนของเรื่องข้อมูลอาจจะยังไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือมีการฟังเพลงอยู่แล้วรวมถึงอาจจะเคยเจอมาบ้างในหนังบางเรื่องอย่างเช่น
อืม
ฉลาดแกมโกง
อ่า
ที่เขามีการเปิดเพลงโมซาร์ทก่อนที่เขาจะเข้าสอบ
ใช่
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมได้รับข้อมูลมาแล้วก็มีการประยุกต์ใช้นั่นเอง
อ่า อืมดนตรีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมานานแล้วเนาะ
อืม
ดนตรีเนี่ยจะช่วยเรื่องของอารมณ์ของเราช่วยกระตุ้นสมองด้วย
ถูกต้องครับ
ดนตรีเนี่ยเราเลยอยากจะมาคุยกันในเรื่องของถ้าเกิดเป็นการทำงานล่ะ
อืม
เราจะช่วยในเรื่องของ Productive ยังไงได้บ้าง
อ่า
ถ้าเกิดเราอยากจะมีสมาธิเพิ่มขึ้นอยากจะจดจ่อหรือว่าอยากจะผ่อนคลายคลายเครียด
อืม
เราจะแบบควรจะฟังดนตรีแนวไหนดีอะไรประมาณนี้
อืม อ่า
ซึ่งจริงๆเรามีข้อมูลมา เกริ่นก่อนสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ
จัดไปครับ
โดยจากงานวิจัยเนี่ยหลายๆที่เลยระบุว่าดนตรีหรือเพลงเนี่ย จะช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้เร็วมากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
อืม อืม
จริงๆเรื่องนี้ผมเคยเอาดนตรีไปใช้กับการวิ่งเหมือนกัน
อ่ะ อืม
คือเวลาเราวิ่งเนาะเราก็จะมีการหายใจใช่ไหม
ถูกต้องครับ
บางทีเราอะหลายๆคนแหละน่าจะฟังเพลงแต่เพลงแต่ละคนที่ฟังเนี่ยมันอาจจะมีความหลากหลายไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แต่เพลงที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นเพลงที่มีบีทที่แบบให้จังหวะในการหายใจเราอะไรประมาณนี้
อ่า อืม
มันก็ส่งผลในเรื่องของการทำงานในการวิ่งเนาะแต่พอเรามามองถึงในเรื่องของการทำงานบ้างล่ะ
ถูกต้อง
ถ้าเกิดนุกเวลาทำงานฟังเพลงไหมครับ
อืม ต้องบอกว่าเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากเรียกว่าออกไปข้างนอกก็จะต้องมีหูฟัง
อืม อืม
อย่างเช่นที่เทมยกตัวอย่างเรื่องของการวิ่ง
ครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยชอบ beat ที่ค่อนข้างเร็ว
อืม
ที่เขาเปิดในฟิตเนสมันก็จะมีเพลงอย่างเช่นที่เขารีมิกซ์มาอย่างเช่นอาจจะเป็นจังหวะ
อ่า
dance
อ่า
อันนี้ที่ช่วยให้เราเหมือนกับว่าเข้าจังหวะเนาะบางทีการวิ่งมันต้องมี step ที่ค่อนข้างไวอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งโดยส่วนตัว
อืม
ชอบฟังเพลง แนวแนว relax เวลาออกไปข้างนอกหรือว่าเป็นเพลงป๊อปทั่วไป
อืม อืม งั้นเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างคร่าวๆกันครับว่าแนวเพลงไหนบ้างล่ะที่จะมาช่วยให้กับคุณผู้ฟังเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นอย่างแรกครับเสียงดนตรีหรือเสียงธรรมชาติแบบ Nature Music
อืม
เมื่อเราเปิดระหว่างทำงานเนี่ยจะช่วยให้กับ เราเนี่ยมีอารมณ์ในจะบอกว่าอะไรเดียดีขึ้น และก็มีสมาธิมากขึ้นอีกทั้งครับยังช่วยให้เรามีระบบการคิดที่ดีมากขึ้นด้วย
อืม อืม
อย่างที่สองครับ เราน่าจะได้ยินกันทุกๆครั้งเวลาเราไปงานศิลป์ไปเทศกาลอะไรต่างๆก็จะเป็นพวกแนวคลาสสิก
อ่า อืม
เหมือนที่นุกบอกเมื่อกี้เลยว่าในหนังเขาจะมีเพลงโมซาร์ทเนาะ
ถูกต้อง
เวลาเราฟังเพลงแนวคลาสสิกเนี่ยจะช่วยเปิดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์กระตุ้นสมองเราครับของนุกนี่เมื่อกี้บอกว่ามีฟังเพลงป๊อป
อืม ถูกต้อง
รู้สึกว่าเพลงป๊อปจะช่วยอะไรเราบ้างไหม
จริงๆเราจะหาเนื้อเพลงที่มันช่วยเหมือนกับว่าผ่อนคลายเป็นเพลงฟังง่ายๆ
อืม อืม
สบายๆนะเนื้อหาไม่ได้หนักมาก
อืม
อาจจะเป็นเพลงรักทั่วไปหรืออาจจะเป็นเพลงกึ่งฮิปฮอป
อ๋อ
เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราไปฟังเพลงนะบางทีเราจะเจอเนื้อเพลงที่ เพลง hardcore
อืม
เพลงเพื่อชีวิตอันนั้นจะเป็นอีก
อ่า
feel หนึ่ง
ครับ
ต่างสถานที่ไปเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเพลงทั่วไปเพลงป๊อปรู้สึกว่า เฮ้ยเราฟังได้เรื่อยๆบางทีเราฮัมไปกับมันได้
อืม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 
บางทีมันทำให้การเดินทางที่อาจจะใช้ระยะเวลานานเนี่ย เราก็อาจจะลืมมันไป อาจจะถึงที่หมายโดยที่เราไม่รู้ตัวอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเสียงเพลงช่วยได้
อืม อืม อืมเมื่อกี้นุกพูดมาดีเลยว่าอาจจะมีการทำเพลงนู่นนี่นั่นนะคะแต่จริงๆแล้วมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งฮะในเรื่องของการทำงานเขาบอกว่าดนตรีที่มีเนื้อร้องเนี่ยจะทำให้เราอะหลุดสมาธิจากงานได้มากขึ้น
อืม อืม อ๋อ อืม อ๋อ
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะเป็นข้อมูลใหม่ของผมเหมือนกัน
อืมเหมือนกันเลย
เพราะว่าเวลาเราเขาจะเปรียบเทียบกันอย่างนี้ครับว่าเวลาเราร้องเพลงตามเพลงอะไรไปเนี่ย
อืม
มันจะเหมือนกับคนที่มาคุยกับเราอยู่ข้างๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเอี้ยวหูฟังไปโฟกัสเนื้อเพลง
อ๋อ
อะไรแบบนี้ทำให้เราอาจจะหลุดสมาธิจากการทำงานได้
อืม โอ
เอ้ เขาเลยบอกว่าดนตรีที่ไม่มีเนื้อร้องเนี่ยจากงานวิจัยเลยนะครับจาก Cambridge Sound Management เนี่ยพบว่าคำร้องคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเสียสมาธิ
ครับ อืม
เนื่องจากเรามักให้ความสนใจกับคำร้องมากกว่าที่งานที่เราทำอยู่
อืม
เหมือนกับเวลาที่เหมือนผมพูดไปก่อนหน้านั้นก็คือคนมาพูดคุยกับเราข้างหน้านะ
อืม
โดยในปี 2551 เนี่ยชี้ว่า 48% ของคนทำงานจะถูกทำลายสมาธิได้ง่ายจากคำพูดครับ คิดว่าจริงไหม
อันนี้จริง
อืม
นอกเหนือจากเรื่องดนตรีมันก็จะมีเรื่องของคนที่เข้ามารบกวนระหว่างเราทำงานหรือบางทีเนี่ยเราอาจจะมีการพูดคุยกับบุคคลหนึ่งอยู่หรือว่าจดจ่อกับงานอยู่
อ่า อ่า อืม อืม
ถ้าสมมุติเขามีการเข้ามาแทรกแซงอันนี้โอ้โหไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นคนคิดว่าส่งผลกระทบโดยตรงจริงๆ
อ
อืม
ืมแล้วผมก็เห็นว่าหลายๆคนนะเวลาทำงานมักจะเปิด YouTube เพลง music ที่เป็นแบบ instrument ที่อาจจะไม่มีเนื้อร้องเท่าไหร่เหมือนที่นุกเปิดอะไรนะ
อืม อ่า
Relax Music อะไรแบบนี้
อ่าถูกต้อง
ก็จะมีแบบ Nature Music หรือว่า Workout อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
อืม
แล้วเขาบอกว่า ดนตรีหรือว่าเพลงเนี่ยที่มีจังหวะที่เหมาะสมเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างดีกว่า
อามาดูกัน
จังหวะของเพลงเนี่ยสามารถเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีได้ งานวิจัยหนึ่งครับจากนักวิจัยชาวแคนาดาระบุไว้ว่า กลุ่มตัวอย่างที่ฟังเพลงที่มีจังหวะเร็ว
อืม
ในขณะที่ทำแบบทดสอบวัด IQ นะครับจะทำแบบทดสอบวัด IQ ได้ดีมากกว่าถ้างานของคุณต้องการความกระตือรือร้น
อืม
ลองฟังเพลงที่มีจังหวะเร็วๆนะฮะแล้วก็ลอง เป็นตัวเลือกแล้วกัน
อืม
ถ้าเกิดเราอยากทำงานให้แบบสำเร็จโดยไว
อืม
การที่มีเพลงที่มีจังหวะที่เร็วมากขึ้นหรือจังหวะไม่ช้าเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า
อืม อาอันนี้เป็นอีกทฤษฎีที่น่าลองเพราะว่าบางคนอาจจะชอบเพลงเบาๆ
อ่า อืมอืม
ง่ายๆมันอาจจะทำให้เป็นการคลอไปเรื่อยๆทำให้เรารู้สึก
อ่า
relax จนอยากจะพักผ่อน
ใช่ถ้าเกิดเปิดในเวลาบ่ายเราอาจจะรู้สึกง่วงได้
อืม ถูกต้อง
เออเราก็เลยอาจจะต้องเลือก
อืม
beat ให้เหมาะสมกันสักเล็กน้อยแล้วกันแล้วอย่างเช่นนุกนี่เคยใช้เพลงในการแบบทำอย่างอื่นอีกไหม
อืม หลักๆเนาะก็จะมีการทำงานก็จะเปิดเป็น
อืม
instrument เนาะไม่มีเนื้อ ส่วนอีกอันหนึงก็จะเป็นเรื่องของการนอน
อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่ผมจะเปิด sound ที่เป็นเสียงฝนตก
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นที่ popular ที่คนเขาชอบกันเนาะ
อืม
เพลงที่ใส่เสียงฝนตกเข้าไปอีกมันจะเพิ่ม
อืม
ความจะเรียกว่าไงจรรโลงแล้วกัน
เออเออ
หาคำอธิบายแล้วกันมันจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรานอน feel สบายๆบางทีอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าฝนตกจริงบรรยากาศมันก็จะดีขึ้นเป็นการเหมือนกับว่ากล่อมตัวเองแล้วกันอันนี้หลักๆเลยจะมี2
อ่า อ่า
part การทำงานแล้วก็การนอน
อ่าใช่ผมเชื่อว่าการนอนนะถ้าทุกคนนอนเต็มที่แล้วก็ตื่นมามันก็จะมีความ productive ของมันอยู่เพราะเราอาจจะทำให้อย่างแน่นอนตอนเช้าเราอาจจะไม่ง่วง
ถูกต้อง อืม
อาจจะไปง่วงตอนบ่ายแทน <laughs> เออ
<laughs> ก็เป็นได้ เออ
ก็จะช่วยในเรื่องของ productive เราเล็กๆน้อยๆแล้วกัน
ครับผม
แล้วมันก็จะมีดนตรีอีกประเภทอย่างเช่นเป็น epic music
อืม
ที่จะเป็นค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่นู่นนี่นั่น
อ๋อ
หลายๆที่ครับมันมีผลวิจัยว่า ถ้าเกิดเราอยากจะประชุม
อืม
เราก็ลองเปิดเพลงคลอคลอ
อืมอืม
แล้วผสมกับ diffuser
อืม
มันจะมีเรื่องของประสาทการรับรู้เนาะไม่มันจะมีอะไรนะหูตาจมูกอะไรอย่างนี้
อืม อา ใช่ครับ
เรื่องของกลิ่นก็จะช่วยเราโฟกัสหรือว่าร่าเริงได้เรื่องของเพลงก็จะช่วยกระตุ้นได้เช่นเดียวกัน
อืม อาถูกต้องเลยถูกต้อง
อ่า ถ้าเกิดอยู่ในห้องประชุมแล้วเราอยากได้ไอเดีย เราอาจจะลองหาจังหวะที่ดีของเพลง
อืม อืม
เลือกกลิ่นที่อาจจะกลิ่นส้มที่ให้ความสดชื่น
อืม
เข้าไปเนาะมันอาจจะช่วยสร้างสิ่งเหล่านี้มากขึ้น
อา
อืม
ถูกต้องถูกต้องจริงๆก็ เรื่องของเพลงมันอยู่เกือบจะตลอดทุกช่วงเวลาของชีวิตเราจริงๆอย่างเช่นที่คุณเทมยกตัวอย่างมาก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
การทำงานการประชุม
อืม ครับ
บางที บางบริษัทอาจจะมีการใช้แล้วบางที่อาจจะยังไม่มีก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ว่าอีกอันนึงที่ผมรู้สึกว่า
อืม
เจอบ่อยมากเวลาเราไปช้อปปิ้ง
อะไรครับ อ๋ออา
ของคุณผู้ชายอาจจะไม่มีเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นช็อปคุณผู้หญิง
ๆอา เออ
ซาร่า
อ๋อ
Forever เขาก็จะมี
อา
beat ของเขา
อืม
ที่เป็นเพลงสากล มันเหมือนกับว่าทำให้เรารู้สึก
อืม
อยู่ในร้านที่มัน น่าช้อปปิ้งเพิ่มมากขึ้น ทำให้การเดินของเราเนี่ย
อืมๆๆ
มันไม่น่าเบื่อ
อืม
อันนี้ที่ผมเจอบ่อยๆแล้วรู้สึกว่าอยากจะแชร์นอกเหนือจากการทำงาน
อืมโอ้พอพูดถึงเรื่องเพลงในพวกช็อปหรือว่าอะไรเงี้ยผมนึกถึงอันหนึ่งเลยผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะแบบอ๋อไปกับผมก็คือผมเชื่อว่านุกเคยไปกินตี๋น้อยครับ
อืม อ้าวใช่ครับ <chuckles>
อา และตี๋น้อยเนี่ยมักจะเปิดเพลงเศร้า
อา <laughs>
<laughs> แหมกินทีประหนึ่งคนอกหัก
อาถูกต้อง <chuckles>
เออ แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเรามองลงลึกลงไปเนี่ยงานวิจัยระบุไว้ว่าคนที่ฟังเพลงเศร้ามักจะมีผลต่อการกินได้เยอะกว่า
อืมอือๆๆ
เออ แล้วคุณรู้ไหมว่าตี๋น้อยเนี่ยพอเขาเอาไปใช้เนี่ยมันก็จะส่งผลให้เขาแบบคนลูกค้าเนาะไปกินหรือว่าอยากกินอะไรเงี้ย
อืม
มันก็กินได้เยอะในฐานะที่เขาเป็นบุฟเฟ่ต์ด้วย
อา
อาเราจะเห็นใน พวก ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีอย่างเช่นดองกิ
ครับ
โอ้โหเปิดคลอไปเลย <laughs> อา
อืม เพลงประจำเลย อืม
ในตี๋น้อยก็มีอะไรเงี้ยดนตรีมันอยู่ในแบบทุกช่วงเวลาของเราเยอะเนาะเป็นเวลานานแล้วด้วย
จริงจริง จริงครับจริงอืม
อืม ก็อย่างที่ทราบกันครับว่าดนตรีเนี่ย มีส่วนช่วยกระตุ้นสมองของเรามากมายเลยและกับคุณผู้ชมล่ะครับมีเรื่องไหนที่อยากจะมาแชร์กับเราบ้างเรื่องไหนที่ใช้ในชีวิตประจำวันบ้างลองมาแชร์กันดูนะฮะสำหรับ EP นี้ผมและนุกต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ